มาอยู่กับบทเรียนที่ 2 ซึ่งเมื่อวานได้เรียนการต่อสายเสาสัญญาณของมือถือไปนะครับ รอบนี้จะยากขึ้นเพราะว่ามีเสาสัญญาณเยอะเยอะกว่าของเมื่อวานแบบ 3 เท่า อันนี้ก็คือเครื่องบัดกรีเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ที่ผมเป็นคนสร้าง เอาละ อันนี้เป็นเครื่องเมื่อวานที่ผมต่อไปแล้วนะครับ อ้าวแล้วทำไมยังไม่ต่อนะครับ เพราะว่าเครื่องที่ผมจะต่อนี้ที่จะพูดถึงที่จะสอนนี้ก็คือเครื่องที่ผมต่อก่อนเครื่องเมื่อวานเอางงใช่ไหมล่ะครับ เอาละอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราที่ต้องใช้คือ ตัววัดนะครับ ตัววัดตอนเวลาที่ ขั้วมันเชื่อมกันมันจะร้องอีดอีดนะครับ ซึ่งสามารถใช้หลอดไฟแทนได้ เอาหลอดไฟเอาอะไรมา เพราะว่าเราจะดูนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นสายไฟ สายไฟนี้ อันนี้สายใหญ่นะครับ สายใหญ่ เอาละครับ บทเรียนของเราทำไมวันนี้ถึงใช้สายใหญ่ เพราะว่านะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะใช้ให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เพราะว่าต่อสายนี้แล้วมันได้ประสิทธิภาพดีนั่นเอง ผมจึงเอามาใช้เนาะ
วันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณของมือถือมันหาย เราจะแก้ยังไง เราจะสามารถเพิ่มสัญญาณมันได้ไหม ถ้าเกิดว่าสัญญาณมันหายบางอย่างนะครับ อย่างเช่น สัญญาณ 4G สัญญาณ 5G หรือสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณ Hotspot ครับ ตรงเนี้ยสัญญาณ Hotspot เนี่ยเราก็แก้ได้นะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าสัญญาณ Hotspot บางตัวนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ บางของบางรุ่นที่ เอาเฮ้ยผิดอันเว้ยผิดทาง บางรุ่นบางอันมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับของรุ่นนี้ มันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้ว ทีนี้ เราจะต้อง ถอดออกจากอีกเครื่องหนึ่งมาใส่เครื่องหนึ่งซึ่งตัวนี้เป็นของสัญญาณ Wi-Fi บางอันจะไม่เห็นครับ มันจะเห็นได้ยากนะครับ เนี่ย ประมาณนี้มันจะเห็นได้ยาก เห็นนะ คือมันจะซ่อนนะครับ เนี่ยมันจะซ่อนอยู่แถวๆนี้ ซึ่งบางรุ่นนะครับ มันเป็นแล้วแต่บางรุ่นนะตัวนี้เป็นรุ่นแพงของ vivo เป็นรุ่น vivo V9 นะครับ vivo V9 vivo V11 ตัวนี้ก็แก้ได้เหมือนกัน vivo V11 ผมทำยังไงครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะว่าผมแก้ยังไงตัวนั้นนะ ผมแก้ด้วยวิธีนี้ นะครับ ตัวนี้ คือมือถือมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแบตมันใหญ่กว่าตัวเครื่องนะครับ นี่ผมแก้ด้วยวิธีนี้ต่อแบบนี้ แล้วก็ต่อแบบนี้นะครับ ต่อแบบนี้ออกมา แล้วก็ต่อแบบนี้ อันนี้เป็นของ 4G นะครับ เนี่ย ต่อแบบนี้ คือเครื่องผมไม่ค่อยได้ขยับมันนะครับ ดังนั้นผมจึงสามารถที่จะทำอะไรมันก็ได้ นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ ตัวนี้ครับ กำลังขุดบิตคอยน์อย่างเมามันนะครับ ขอแรงขุดโคตรแรงเลย <laughs> รุ่นนี้ ยอมนะครับว่าแรงขุดแรงจริง แต่ว่าถ้าให้เทียบก็ เทียบใกล้กับ vivo นะครับ vivo V9 รุ่นพี่ๆน้องๆมันนั่นแหละ นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันปล่อยสัญญาณ hotspot ได้ด้วยนะครับ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ให้เพื่อนใช้ได้ด้วย ดังนั้นผมก็เลยต้อง เพิ่มหลายๆอย่างนะครับ อย่างตัวตรงใต้นี้กับตรงนี้นะครับ มันต้องมีนะ ถ้าไม่มีไม่ได้ ดังนั้นผมก็ต้องเพิ่ม เครื่องนี้ก็ค่อนข้างแพงนะครับ ไม่เหมือนเครื่องของจีนที่เป็นหัวเว่ยนะครับหัวเว่ยนี่ก็ทำมาลวกๆทำมาลวกๆ Apple นี่ก็จะดีไปกว่านี้อีก แต่ว่ามันจะซ่อนครับ เทคโนโลยีของเขา ซ่อนเก่ง เนี่ยอย่างเงี้ยสองสายออกมาเพื่อที่จะรับสัญญาณนะครับ มันจะเป็นสองสาย ส่วนตัวเนี้ยเราดูไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถดูได้ เพราะว่าทำไมมันไม่มีลายวงจร มันไม่มีลายสาย มันไม่มีลายเสา เราต้องเอาลายเสามาซึ่งมันเป็นรุ่นนี้นะครับ วิธีหาก็คือตามหาลายเสา บาง คนทำเสาขาด บางคนทำเสาขาดไม่รู้ตัวนะผมจะเช็คดูนะครับ ตัวนี้อยู่ด้วยกันใช่ไหม ตัวนี้ก็อยู่ด้วยกัน แล้วตัวนี้ล่ะ อยู่ด้วยกันไม่อยู่ด้วยกันทั้งสามอันเลยนี่อะไรนี่เกิดอะไรขึ้นนี่ เดี๋ยวขอเช็คดูหน่อยซิ ตรวจดูครับ ต้องดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น เราสามารถใส่กาวได้ ใส่กาวแทนได้แต่อย่าหาทำนะครับ เพราะว่ามันล็อกกันอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นสายเส้นสองเส้นที่แบบ ความกันเห็นนะ เราจะเห็นแล้วว่าลายวงจรต่อไปยังไงมั่งลายของเสาไปยังไงมั่งส่วนตัวนี้เสาก็น่าจะยาวอยู่นะ เสานี้ต้องใช้ยาวอยู่ เห็นว่ามัน เนี่ยมันมีสองเสาเห็นนะ เนี่ยมันออกมาหนึ่งตัวแต่มีสองเสา เราจะเห็นได้ชัดเลย เราจะเห็นได้ชัดผ่านกล้องนะครับ กล้องจุลทรรศน์เย้ สายได้มั้ง ตัวนี้เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างครับ มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยรอยมันเหมือนรอยมัน ไหม้อะหรือว่ารอยมันเป็นอะไรวะน้ำเข้าวะ แต่รอยอื่นไม่เป็นครับ ผมรู้แล้วทำไมสัญญาณมันอ่อน แต่มันไม่สามารถใส่ได้ครับ ถ้าผมใส่แบบนี้เอามาขุดบิตคอยน์อย่างนี้มันใส่ไม่ได้ ผมจึงต้อง ทำการต่อเพียวๆนะครับ ใช้ความสามารถต่อเพียวๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาต่อให้ดูแล้วกัน เพราะว่าบางคนอยากได้ไป คือแบบสามารถคือต่อแล้วเอาฝาครอบได้เลยนะครับ ฝาครอบทับได้ก็ได้เหมือนกัน ผมเคยทำอยู่กับเครื่องไหนนะ เครื่องนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ มันยังใช้งานได้อยู่ อันนี้ไม่ค่อยได้ขุดบิตคอยน์เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดู อันนี้เป็นกราฟที่ผมขุดบิตคอยน์นะครับ ตอนนี้เมกะเฮดก็อยู่ที่ประมาณ 48 เมกะเฮดนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่พูนะแตกบ่อยอยู่นะครับ เนี่ยครับพูแตกบ่อยอยู่รายได้ประมาณ26 USD นะครับก็26ก็ถ้าตีไป30 บาทตอนช่วงเรทมันปกติตี30นะครับ30คูณ26 26คูณ30ไปดินะครับลองคูณไปดูแต่นี่ขุดบ้างไม่ขุดบ้างเพราะว่าที่บ้านแดดออกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวแดดไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแบตพวกนี้นะที่ถอดออกมาได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่โซลาร์เซลล์นะครับ นี่มือถือที่ซื้อมาเยอะๆผมก็เอาแบตออกหมดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ เอาไปใช้กับโซลาร์เซลล์ครับ ผมถอดแบตออกหมดเลยนะครับต่อตรงนะอันนี้ผมก็เลยแบบไม่แปลกใจเท่าไหร่ว่าอันนี้จะมาต่อ USB ต่อตรงเข้ากับ ที่ชาร์จเลยได้ไหมนะครับ ไม่ต้องสืบได้นะครับได้แน่นอนผมก็ต่ออยู่ปัจจุบันเดี๋ยวผมเอาเครื่องให้ดู นี่เลยสถานที่ทำงานผมนะครับนี่พวกนี้เครื่องนี้เป็นเครื่องชาร์จนะครับที่ค่อนข้างร้อนเลยแหละ นะครับส่วนพวกนี้เป็นเครื่องที่บางเครื่องที่ไม่มีจอนะครับแต่ก็ยังมีความร้อนเห็นไหมผมใช้โปรแกรมควบคุมระยะไกลในการทำให้มือถือทุกเครื่องนะครับทำงานนะฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่เอาไว้ขุดเช่นกัน เห็นไหมเราจะเห็นว่าแรงขุดมันจะต่างกันนะครับแต่ละเครื่องขึ้นอยู่กับการระบายความร้อนด้วย ส่วนเครื่องนี้ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ผมเอาไว้กระจาย Wi-Fi ข้างล่างนี้ก็มี เครื่องหนึ่งนะครับซึ่งผมเอากองไว้เพราะว่าพัดลมมันอยู่ใกล้ไงผมก็เลยเอามาทับกันไว้อย่างนี้แหละ <laughs> มันจะได้ระบายความร้อนได้ดี เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมทำยังไงกับเครื่องเครื่องนี้นะครับ นะ ปิดไปก่อนเอ้าไม่ได้นี่วะ แกะไม่ได้นี่แต่ว่ามีวิธีแกะอยู่ ต่อแบบนี้นะครับ แกะออกให้ดูเลยดีกว่า อู้ nice ทั้งซิมทั้งอะไรหลุดหมด อันนี้ต้องระวังสายแพรของสแกนนิ้วด้วย ต่อแบบนี้บัตรกรีอะไร20 บาท นะครับ ค่าซ่อมก็40 บาทก็ไปแล้ว <laughs> ใช่ไหม เดี๋ยวเราลดไฟลง นะครับถ้ามันอยู่ด้วยกัน เราก็ต่อสดได้ แต่จริงๆต่อให้มีแบตเราก็ต่อได้นะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องปล่อยแหล่งจ่ายไฟ แต่ปล่อยไว้ก็ดีครับ ปล่อยแหล่งจ่ายไฟออกก็ดีนะ เพราะว่าปัญหาคือ ถ้ามันมีแหล่งจ่ายไฟอยู่ มันจะช็อต นี่เรียบร้อย เราก็ต่อเข้ากับตัวนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าบางอันนะครับที่แบบเขา มันไม่มีแบบเนี้ย มันไม่มีแบบเนี้ยแล้วสายมันไม่ได้ขาดอ่ะมันจะเกิดจากตัวเนี้ยมันงอ มันพับลงนะครับ มันงอลงนั่นเอง เราก็มาต่อนะมาต่อใหม่ให้มัน เอาละทีนี้ผมก็จะทำการเชื่อมเฮ้ยรอบนี้ เชื่อมจริงนะจริงแต่ว่าเดี๋ยวขอ ใช่นะครับ มันอยู่ที่เสาสัญญาณต่างหากล่ะ แต่จะบอกว่าโอ้ยช่างที่ไหนเขาพาทำกันฟ้าอะไรอย่างนี้ เฮ้ยก็ดูแลตัวเองดีวะเพราะว่าผมลองดูแล้วไงผมลองดูหลายเครื่องแล้วคุณผู้ชมก็เห็นเครื่องผมนี่ว่าเยอะขนาดไหนนะครับลองกันรู้แล้วว่ามันเกิดจากสัญญาณเสามันไม่ต่อกันนะ เรารู้อยู่แล้วอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำดิ ไม่ลงมือทำแล้วจะแบบเอ้ยเราจะไปเปลี่ยนเครื่องใหม่มันไม่ได้เราเครื่องเรามีอยู่เครื่อง มีเครื่องเก่าเราใช้เครื่องเก่าเราหาเงินก็ได้ไงเราไม่จำเป็นต้องขายแล้วก็ซื้อใหม่ ไม่จำเป็นเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ เราจะส่ง ได้แล้วนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ทำการ น้ำยาประสานมา เดี๋ยวเรามาตุ้ยกันตรงนี้ ต่อเข้าไปข้างในดีกว่าไหม ว่าจะได้เอา เทปมาเลาะ เทปมาเลาะเทปมาพัน เอาเทปมาพันเลย ที่ไหนมันกัดผมวะเนี่ย เนี่ย เทปมาพัน ต่อเข้าข้างใน นี่ เอาละทีนี้น่าจะได้ละเดี๋ยว มาเดี๋ยวเราสมัครเน็ตกัน สมัครเน็ต เอาจริงๆอันนี้ไม่ได้ฟรีหรอกผมใช้True Point เอา นะครับ True Point นี่ก็ต้องเก็บมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วนะตั้งแต่นานๆนม อ่ะโอเค เน็ตฟรีเน็ตฟรี เรามาดูกันว่าเน็ตฟรีมีไหม มันน่าจะมาแล้วแหละ ไม่อย่าไปคิดมากเลย เอาถอดออกเลยดีกว่าเราสมัครไปแล้ว เรา redeem ไปแล้ว ปั๊บ นี่ เราจะเอาถาดซิมนี้ออกนะครับแล้วก็ เอาซิมออก ซิมนี้เป็นซิมที่เก่ามากเก่าจนแบบ จะ10 ปีแล้วอะนะครับเปลี่ยนมาหลายครั้งหลายคราแต่ก็นี่ครั้งแรกที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะว่า ค่ายทรู มันเพิ่งปลดล็อกรายเดือนให้เราก็ไม่สามารถที่จะ เฮ้ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้วะ ทำไมตรงนี้มันไม่เล็กเลยวะ <laughs> ทำไมตรงนี้มันไม่เล็กเลยวะ ทำไมเราไม่รู้จักว่ารหัสซิมนี้มันของใครวะเนี่ย ผมว่าไม่น่าใช่ของมันแล้วล่ะ เอาละครับพอมาอยู่ตรงนี้ติดแล้ว ก็คือติดแล้วติดเลย แปลว่าตัวนี้จะใช้ได้ดีกว่านะครับเพราะว่าโวลต์มันตรงตามที่กำหนดเอาไว้ โวลต์มันไม่เกินถึง5โวลต์ไง ส่วนที่อื่นก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ ครับอันนี้ติดแล้วเนาะ ไม่รู้งงติดได้ไงวะ เอาละทีนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมสำหรับการขุดบิตคอยน์กันเลยดีกว่า ไม่ใช่สิเดี๋ยว ปิดเครือข่ายนะครับเครือข่ายเป็น 4G เห็นนะ 4G แล้วทีนี้เราปิด Wi-Fi ไปแล้วใช่ไหมปิด Wi-Fi ถูกต้องไหม นะครับเราปิด Wi-Fi เราไม่สนใจ Wi-Fi แล้วเดี๋ยวเราจะ ทำการปล่อย Wi-Fi นะครับเดี๋ยวปล่อย Wi-Fi ปล่อย Hotspot เราต้องการเครื่องที่เอาไว้รับ Wi-Fi ได้ ผมดูก่อนว่าตัวนี้ปล่อย Wi-Fi มันชื่ออะไร ชื่อว่าโหเชี่ยแม่งชื่อมัวตัวเตี้ยไปหมดเลย งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวปิด Hotspot ไปก่อน เดี๋ยวต้องปิด ตกลงมันปิดไหมเนี่ย เดี๋ยวเราตั้งค่า Hotspot ครับ ความปลอดภัยไม่มี โอเคพอเราปล่อย Hotspot แล้วนะครับเราก็จะดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหม ซึ่งมันก็ขึ้นมาครับ ซึ่งมาคือขึ้นมานะครับแล้วเราจะใช้เน็ตได้จริงไหม อันนี้อีกเรื่อง <laughs> อันนี้อีกเรื่องเลยเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกว่ามันใช้เน็ตได้จริงไหม เอาละนี่นะครับนี่คือ Wi-Fi คือเราออกมาไกลแล้วแต่ว่า Wi-Fi ยังไกลอยู่เลยนะครับ Wi-Fi ยังไกลอยู่เลยเน็ตก็น่าจะมีนะเน็ตก็น่าจะใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า ถ้าเน็ตใช้ได้นี่ผมเฮเลยนะเฮ้ยใช้ได้ เออขึ้นว่ะ ขึ้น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 ไหนดูดิ ไม่ใช้ได้ใช้ได้ป่ะ ใช้ได้ป่ะครับคุณผู้ชม เป็น Wi-Fi ของvivo 17 1723นะครับ vivo 1723ซึ่ง LAN Wi-Fi ของผมมันมีอยู่3 LAN ไง นี่เก็ตไหม LAN Wi-Fi ทั้งหมดมีอยู่3 LAN นะครับก็มี LAN 1 LAN 2 LAN 3นะครับว่ากันไป นะอันนี้ใช้ได้ครับ นี่เราสามารถดูคลิปต่างๆได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะ อะไรเนี่ย วิดีโออยู่ย้อนหลัง เดี๋ยวเราเปิดเพลงนี้แล้วกัน ครับ ลองดู โฆษณามาก่อนเลยขั้นแรก แม่งโคตรเทพ
แห้งเสีย ใช้ซันซิลครีมนวดทุกครั้งหลังสระ
โฆษณามานี่ก็ถือว่ามาตรฐานแล้วนะ <laughs> มีโฆษณานี่ก็มาตรฐานแล้วนะครับ โอ้ยอย่างดอกนี้ เห็นนะ นี่ก็แสดงที่มาตรฐานแล้วนะเฮ้ยเน็ตแรง เน็ตใช้ได้ว่ะ ความแรงเน็ตดูเนี่ย เดี๋ยวผมปิดไฟกัน นี่ เห็นไหมครับ ใช้ได้นะใช้ได้นะครับ มันใช้ได้นะ เห็นไหมความแรงเน็ตมันขึ้นนะครับก็ จบแล้วก็ถือว่าต่อได้นะครับลองเอาไปใช้ดูนะในชีวิตประจำวันก็คงไม่มีใครกล้าทำกันหรอกแต่มีผมนี่แหละทำให้ดูแล้วนะ